นะครับ
ศูนย์อะไรลูก
วันที่ทู
ไหน
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
มีอะไรชู
เราจึงพัฒนาระบบราง
รถไฟมาแล้วอย่าอมนิ้วโอ้โห
อย่าอมนิ้ว
เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
เห็นไหมนิ้วมีอะไรบ้างก็ไม่รู้
เพื่อให้คนไทยชีวิต
ครบไหม นิ้วเข้าปากแล้วนะ
ต่อไปอย่างมั่นคงจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายประเทศคมนาคมศูนย์กลางระบบราง
พี่ไปไหมคะไม่อมนิ้วค่ะ ดูเล็บตัวเองอ่ะ ดูเล็บตัวเองสะอาดไหมคะ
ของไทย ต่อไปอย่างมั่นคง
ไม่เอา
การรถไฟแห่งประเทศไทย
จะโวยวายทำไมอ่ะ
ศูนย์กลางระบบราง
ถ้าโวยวายแบบนี้ระวัง
ของไทยอนาคต
เขาไล่
ของประเทศ
ให้ลงจากรถไฟนะ
เออใช่คือ
เพราะฉะนั้นอย่าเสียงดังรู้ไหมครับอยู่บนรถไฟ ต้องเงียบๆรู้ไหมครับ รู้ไหมครับ
ขบวนรถธรรมดาขบวนที่282กบินทร์บุรีกรุงเทพกำลังจะเข้าสู่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราในชานชาลาที่2นะครับผู้โดยสารที่เดินยืนที่ขอบชานชาลาและเดินข้ามผ่านไปมาโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยนะครับ
ผมถึงนั้นไปไม่ได้
ไปไหนครับ
ไปขึ้นรถไฟอ่ะ
นี่รถไฟจะมาอยู่ตรงนี้ไงแล้วเราก็ค่อยขึ้น หนูครับ
เพราะชีวิตคือการเดิน
ไม่เอาไม่น่ารักแบบนี้ไม่
โอเครถไฟมา
ทาง
น่ารักนะ
งั้นกลับเลย
เราจึงพัฒนาระบบราง
คุณไม่ไปแล้วใช่ไหมครับ
เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
ยืนขึ้น
เห็นรถไฟไหมเนี่ย
เพื่อให้คนไทยชีวิต
รถไฟมาแล้ว
รถไฟมายัง
ต่อไปอย่างมั่นคงจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยง
จะขึ้นไหมครับ
ไหนรถไฟอ่ะ
เครือข่ายประเทศคมนาคมศูนย์กลางระบบราง
นี่ไงครับ อย่าพึ่ง
ของไทยอนาคต
มายัง
ของมั่นคง
มาแล้ว
การรถไฟแห่งประเทศไทยศูนย์กลางระบบรางของไทย
โปรดทราบที่นี่สถานี ฉะเชิงเทราก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please. Welcome to Chachoengsao Junction Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and looks forward to serving you again. Thank you.
ขับรถบาขบวนที่282กบินบุรีกรุงเทพออกจากสถานีรถไฟยูมาฉะเชิงเทราแล้วครับสถานีต่อไปคือสถานีคลองบางพระป้ายรถคลองแผงกาดสถานีเปงป้ายรถคลองอุดมชลจรสถานีคลองหนองแพ่งสถานีของโตเก้ป้ายรถพระจอมเกล้าสถานีลาดกระบังต่อไปทางสถานีกรุงเทพครับผมขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพได้ถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัยขอบคุณที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงจะมีโอกาสได้ให้บริการประชาชนอีกครับขอบคุณครับ